สวัสดีค่ะ น้องแพรวฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะน้องแพรวนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของรถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะที่มีเทคโนโลยีที่เหนือชั้นนะคะหรูหราสะดวกสบายพร้อมกับการขับขี่ที่อัจฉริยะ เดี๋ยวเราจะไป zoom in ทีละจุดนะคะ ว่าแต่ละฟังก์ชันในการใช้งานมีฟังก์ชันไหนจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างไปชมกันเลยนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Ford Ranger Wildtrak นะคะ 4x4 ตัวท็อปของรุ่นนะคะ ที่เป็นสีขาว พร้อมกันนี้ค่ะมี Roller Shutter ด้วยนะคะ น้องแพรจะพาไปดูฟังก์ชันของเขาแล้วก็ชุดแต่งของเขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากชุดแต่งของเขาก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะเริ่มที่ไฟ ตาสวยแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟเดิมที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ฟังก์ชันของไฟจะเป็นไฟ Bi LED นะคะ ให้แสงสว่างด้วยนะคะ ที่มีความสามารถมากกว่าแสงสว่างปกตินะคะ พร้อมกันนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟ auto high beam ค่ะ ก็คือไฟเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะ ตรงด้านล่างค่ะเป็นไฟ daytime นะคะ ตัวนี้เรียบร้อยเลยพร้อมกันนี้ค่ะติดครอบไฟด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นกรอบแว่นตาแบบนี้เลยสวยงามค่ะ ถัดลงมาที่ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยค่ะ FORD ค่ะ ฟอนต์ FORD จะเป็นสีดำนะคะ สีดำนี้จะมี glitter อยู่ด้านในนะคะ พร้อมกันนี้ก็จะเป็นขอบของฟอนต์ที่เป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ที่เป็นไฟเล็กค่ะด้านบน 3 ตำแหน่งนะคะ เพื่อเพิ่ม detail ของกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เรียกว่ากระจังหน้าเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นกันชนด้านหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Hamer นั่นเองค่ะ มีความแข็งแรงนะคะ เท่บึกบึนแล้วก็พร้อมลุยด้วยนะคะ ตัวนี้พอติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้วนะคะ รถนี่แสดงออกถึงความลุยแล้วก็ความเท่มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีห่วงตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าเป็นห่วงแดงโอเมก้านะคะ มีให้2ตำแหน่งด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกันชนด้านหน้าค่ะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นไฟเดิมมาจากตัวรถ พร้อมกับเป็นไฟ LED ที่มาจากกันชนด้านหน้าของ Hamer ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะจะเป็น sub tank ของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะ sub tank ตัวด้านล่างน้องแพรติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะป้องกันการกระแทกนะคะ เวลาเราขับรถไปลุยนะคะ ก็อาจจะมีกระแทกบ้างนะคะ ตัว sub tank ตัวนี้ก็ดูแลรถของเราไว้ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเศษหินเล็กๆนะคะ หรือว่าการกระแทกที่จะมาจากหินใหญ่ ๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะดูแลรถของเรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่ามีเรดาร์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเรดาร์นะคะ ชุดแต่งของเราจะเว้นระยะของเรดาร์ให้เขาได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะคะ เรดาร์ของเราจะเป็นตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะคะ ตัวนี้ มีความปลอดภัยแล้วก็เรียบร้อยที่มาจากศักยภาพของรถคันนี้นะคะ สำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเว้นระยะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งตัวนี้จะไม่บดบังเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านข้างกะระยะถอยจอดเทียบข้างนะคะ ให้ 2 จุดซ้ายขวามือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าชุดแต่งจะเท่ขนาดไหน แต่ก็ยังมีระบบขับขี่แล้วก็ระบบที่ช่วยเราป้องกันความปลอดภัยด้านหน้าอย่างครบเลยนะคะ น้องแพรจะพาไปดูด้านข้างกันต่อนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะสำหรับด้านข้างค่ะน้องแพรขอโฟกัสไปที่ชุดแต่งนะคะ จุดแรกเลยค่ะ เป็นคิ้วล้อนะคะ ชุดแต่งด้านข้างคิ้วล้อแบบนี้นะคะ มีดีไซน์เรียบเป็นดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ ขนาดของคิ้วล้อค่ะ จะอยู่ที่ 6 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับหมุดสีเงินนะคะ เป็นหมุดที่เป็นดีไซน์มากับคิ้วล้อนะคะ ไม่ได้ตีเข้าไปกับตัวรถนะคะ ตัวนี้มีความเท่มากยิ่งขึ้นเลย ถัดลงมาด้านล่างค่ะ เป็นล้อนะคะ ยางค่ะ ซีรีส์ยางเขาจะอยู่ที่ 265 ค่ะ 60 แล้วก็ R18 นั่นเองค่ะสำหรับ แม็กของ สำหรับแม็กนะคะ ก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ตรงนี้พี่ๆก็เลือกมาได้เลยนะคะ น้องแพรมีแคตตาล็อกให้เลือกมากมายเลยค่ะสำหรับยางตัวนี้นะคะ เป็นยางของ All Terrain ค่ะ ศักยภาพของยาง All Terrain นะคะ เขาจะวิ่งในทางเรียบ 60% แล้วก็พร้อมลุยอีก 40% นะคะ ตอนนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็มีไฟตัวนี้เป็นตัวเดิมของรถที่มีมาอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ที่เห็นเด่นชัดด้านข้างเลยค่ะ เป็นลายสติกเกอร์นั่นเองค่ะสำหรับลายสติกเกอร์นะคะ น้องแพรมีแคตตาล็อกแล้วก็ reference ให้เลือกเป็นร้อยลายเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลย หรือว่าอยากได้ลายแบบว่าที่เป็นดีไซน์เป็น Family หรือว่าเป็น Business ต่างๆนะคะ ก็สามารถออกแบบให้ได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะน้องแพรติดตั้งคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะคะ 4 ตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แนบไปกับตัวรถเลยสำหรับคิ้วกันสาดค่ะเป็นแบบหนานะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนเข้าไปในห้องโดยสารเลยนะคะ ประโยชน์ของคิ้วกันสาดค่ะ เวลาอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร หรืออุณหภูมิด้านนอกต่างกันนะคะฝ้าอาจจะเกิดขึ้นในรถนะคะ ตัวนี้สามารถปลดกระจกลดลงได้นะคะ โดยที่ไม่มีฝนกระเด็นเข้ามาภายในห้องโดยสารนะคะ เพราะว่าเราติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนค่ะ เป็นราวหลังคานะคะราวหลังคามีมาอยู่แล้วกับตัวรถของรุ่นนี้นะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะ เวลาทุกครั้งที่เราเปิดประตูเข้ารถนั่นเองนะคะ เราก็จะติดเบ้ารองมือจับให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ เป็นสีดำด้านนะคะ กันรอยกันกระแทกนะคะ เวลาพี่ๆใส่แหวนหรือว่าถือของก็จะปกป้องรถของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ไฮไลท์แต่ว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้เรามีไฟส่องสว่างข้างตัวรถไว้ให้นะคะ ที่มากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ เวลากลางคืนไฟดวงเล็กๆ แบบนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ เวลาเราส่องสว่าง ไม่ว่าจะเหยียบหินเหยียบอะไรตัวนี้ก็จะป้องกันเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ด้านข้างนะคะ จะอยู่ที่ตัวนี้เลยบันไดข้างของ Hamer นะคะหล่อๆเท่ๆ เพื่อ continue มาจากด้านหน้าเลยนะคะบันไดข้าง Hamer เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ ตัวนี้ยึดติดไปกับแชสซีของรถนะคะ มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็พร้อมใช้งาน นอกจากจะหล่อแล้วก็เท่แบบนี้นะคะ เป็นโลโก้ทั้งชิ้นเลยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าหล่อมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปชมความหล่อด้านหลังรถอีกทีนึงนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะมีไฮไลท์อยู่หลายตำแหน่งเลยนะคะ น้องแพรขออนุญาตเริ่มจากตำแหน่งของ Roller Shutter ค่ะสำหรับคันนี้นะคะมี Roller Shutter มาอยู่แล้วจากตัวรถนะคะ ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับการเปิดฝาท้ายไฟฟ้า Roller Shutter นะคะ เปิดได้ 3 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ เปิดจากห้องโดยสาร control ฝั่งคนขับนะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะ ตัวนั้นแบบที่ 2 ค่ะ เปิดจากได้ปุ่มด้านในของตัวนี้นะคะ สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน เปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วก็กดปุ่มฝาท้ายก็จะเปิดนะคะ และวิธีที่ 3 น้องแพรชอบมากเลยค่ะ เปิดจากลูกกุญแจ Smart Keyless ของเรานั่นเองค่ะ เพียงแค่กดปุ่ม 2 ครั้งนะคะ ปุ่มนี้ค่ะ ฝาท้าย Roller Shutter ของเราก็จะเปิดและปิดได้อย่างอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เวลาถือของหนักก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ แล้วก็มาที่ฝาท้ายบ้างนะคะ ฝาท้ายด้านหลังค่ะ เบ้ารองมือจับน้องแพรติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปปลายดาบแบบนี้เลยนะคะ ทั้งชิ้นงานเลย ถัดลงมาเป็นโลโก้ฟอร์ดนะคะที่เรารักนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยอยู่ท้ายโลโก้นะคะ ตัวนี้ พร้อมกันนี้ค่ะด้านหลังแน่นอนค่ะ เป็นกันชนท้ายของ Hamer นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีความเท่หล่อแล้วก็เพิ่มความสมบูรณ์แบบของรถคันนี้เลยค่ะ ฝาท้าย กันชนท้ายของ Hamer นะคะ มีห่วงโอเมก้า2ห่วงแบบนี้ค่ะ เป็นห่วงแดงนะคะน้องแพรติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้ยื่นขึ้นมานะคะ ไว้สำหรับลากจูงนะคะ ไว้สำหรับลากจูงเรือก็ได้นะคะ ตัวนี้standby ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะกันชนด้านท้ายค่ะ มีไฟ LED 2 ตัวนี้นะคะป้ายทะเบียนรถเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะ ติดครอบแว่นตานั่นเองก็คือเป็นครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ สีดำด้านนะคะ ทั้งหมด total look ของคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสี two-tone สีขาวตัดกับสีดำพร้อมกับกันชนหน้ากันชนท้าย แล้วก็เป็นเหล็กของ Hamer ชุดแต่ง Hamer แบบนี้แสดงถึงความลุย ความบุก ความบึกบันนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยความเท่นะคะ ด้วยศักยภาพของรถที่มีระบบขับขี่อัจฉริยะนะคะ แล้วก็มีความเท่ในชุดแต่งของเราไปเพิ่มมากขึ้น แน่นอนค่ะ ความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมของเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้พร้อมกันนี้ค่ะ มีระบบ Lane Keeping ด้วยนะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ค่ะ สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระยะเลยค่ะ น้องแพรจะพาไป zoom in รอบตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆชอบชุดแต่งชุดไหน สามารถ capture มาหาน้องแพรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านในนะคะ ด้านในค่ะเห็นได้ว่าภายในห้องโดยสารนะคะ มีความเรียบหรูได้กับเบาะหนังนั่นเองนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มตาม DNA ของ Wildtrak เลยทีเดียวนะคะเบาะหนังค่ะที่น้องแพรนั่งอยู่นะคะ เป็นเบาะหนังที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็ปรับเบาะดุลหลังด้านหลังนะคะ ได้ 2 ทิศทางค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นภายในห้องโดยสารที่มีความกว้างขวางนะคะ สะดวกสบายแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยบ้างนะคะ พวงมาลัยต่อหน้าน้องแพรวนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยที่หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มระบบ Entertainment ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นระบบควบคุมการขับขี่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่า Adaptive Cruise Control ด้วยค่ะ เป็นการรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะคะ สามารถรักษาระยะห่างได้ถึง 4 ระยะด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอด้านหน้าค่ะ หน้าจอด้านหน้านะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ จอนะคะเป็นหน้าจอ Sync 3 นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ สั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ตำแหน่งของไมค์จะอยู่ด้านบนนี้ค่ะ พี่ๆกดปุ่มจากพวงมาลัยด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็พูดเป็นภาษาไทยสั่งการอุณหภูมิ แล้วก็วิทยุได้เลยนะคะสำหรับหน้าจอของเรานะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่พ่วงคู่กันนะคะ เมื่อพี่ๆพ่วงมือถือไว้กับหน้าจอนะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ รถชน ถุงลมนิรภัยด้านหน้านะคะ แตกแอร์แบ็กแตกนะคะ ระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานปุ๊บนะคะ ระบบจะโทรไปที่ 1669 ค่ะ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ เพื่อมาดูแลพี่ๆนะคะ แล้วก็บอกตำแหน่งของรถยนต์ได้ถูกต้องเลยค่ะ เน้นย้ำนะคะ ระบบนี้จะถูกใช้งานเต็มประสิทธิภาพต่อเมื่อพี่ๆพ่วงโทรศัพท์ไว้กับหน้าจอนั่นเองค่ะ ถัดลงมานะคะ เป็นระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อที่เป็นระบบอัจฉริยะในการขับขี่นะคะ น้องแพรจะ zoom in ทีละจุดให้ดูแต่ละตำแหน่งเลยนะคะ ว่าระบบขับขี่ที่เป็น 4x4 ของเราเนี่ย เราจะใช้เต็มประสิทธิภาพยังไงได้บ้างนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นเป็นแผ่น plate Welcome นะคะ ตัวนี้เป็นคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารน้องแพรวเรียกได้ว่าเป็นห้องโดยสารที่มีความเรียบหรูนะคะ ขับขี่สบาย แล้วก็วิสัยทัศน์ในการขับขี่ในการมองรถยนต์นะคะ แล้วก็landscape เรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ หรือว่าถุงลมนิรภัยของเรานะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ มีไว้ให้ 6 ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวนี้ค่ะ Ford Ranger Wildtrak 4x4 ตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มี Roller Shutter ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลของความพรีเมียมนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,298,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆท่านไหนชอบในส่วนไหนหรือว่า item ส่วนไหนกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบชุดแต่งส่วนไหนนะคะ ก็สามารถ capture แล้วก็ส่งมาหาน้องแพรวได้เลยนะคะ น้องแพรวพร้อมดูแลนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนค่ะ สนใจออกรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องแพรวได้เลยนะคะ น้องแพรวบริการระดับพรีเมียมทุกเคสเลยค่ะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับ EP ถัดไปค่ะ น้องแพรวจะนำความพรีเมียมมาในรูปแบบของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันทุกๆ EP เลยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไม่พลาดการติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ